โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบวันนี้มันเราจะมาบอกวิธี วิธีเอา Robux สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งเติมหรือ Pay to win จบ วิธีที่สองคือการเข้าไปในโหมดสร้างสรรค์ เนี่ยโหมดสร้างสรรค์อันนี้ผมเคยสอนไปแล้ว คลิปชื่อคลิปจะบอกว่าถ้าไม่เกินห้าสิบวิวจะไม่สอนทำครับ โอเคหนึ่งเอ่อกดไปที่สามขีด ไปที่รูปภาพ อันที่สองโอเค แล้วก็กดไปที่อันสุดท้าย เอ่อ อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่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  จะไม่ค่อยได้อะครับ อ๋อ อันแรก กดไปที่อันสุดท้ายตรงนี้ และกดตรงนี้ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ นี่ครับ วิธีทำเสื้อ ถ้าใครอยากจะ ถ้าใครอยากจะใช้ Robux ก็ทำแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ใส่ Robux เลยครับ หนึ่ง Robux ไม่เอาดีกว่าสอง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  Robux โอเคครับ ขอแค่นี้นะครับ บ๊ายบายวูฮูว้าฮ่า